พุทธเตเชนะธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะอินทเทเชนะขันติโยปฏิยาตีปฏิพามโนอัฏฐปัญญมโหรตัง
สวัสดีสวัสดีทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด <laughs> องค์ไหนนะครับคุณบิ๊กแอ๊ด องค์นี้องค์นี้พิมพ์นี้แบบนี้ สุดยอดความศักดิ์สิทธิ์ ที่บอกว่าแคล้วคลาด ปลอดภัย โชคดี ตั้งจิตอธิษฐานธุรกิจการงานก็สำเร็จ อุ่นใจมีองค์เดียวเดินทาง ได้ ทั่วปลอดภัยทั่วประเทศปลอดภัย หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เป็นสิริเป็นมงคลนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภัควา สายหลวงปู่ทวดสายแคล้วคลาดปลอดภัยนิรันตราย ไม่ลืมไม่พลาดพระ พิมพ์หลวงปู่ทวด เหลือกากยายักษ์ผงกากยายักษ์ ผงพุทธคุณร้อยแปดผมนำให้ทุกท่านชม เป็นพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดวัดผมได้รับมอบ มาจากอาจารย์คนดังก็คือ อาจารย์กังวานคนดัง อาจารย์กังวานคนดัง อาจารย์กังวานนะครับพี่กังวานที่สนิทสนมใจดีมากๆคนดัง ดินแดงนะครับเขตดินแดงนะครับใครแวะไปแถวดินแดง แวะไปร้านพี่กังวานได้นะครับมีทุกอย่าง ตอนนี้ฝีมือการเลี่ยมพระแบบ ที่เป็นสีสันเป็นลายต่างๆนี่คือว่าสุดยอด นะครับ แกก็ใจดีครับมอบพระมาให้ผมก็คือพระผงหลวงปู่ทวดโอ้โห นะครับนำให้ทุกท่านได้ชมกัน นำให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับองค์นี้แบบนี้แบบนี้แคล้วคลาดมีประสบการณ์มามากมายนะครับ อายุพระก็เท่าไหร่สร้างสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง สิบปีหกหนึ่ง ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีครับ แคล้วคลาดนิรันตรายเพียงมีความตั้งใจมีความศรัทธา ตั้งมั่นมีความศรัทธาตั้งมั่น รับรองได้ว่าแคล้วคลาดปลอดภัยโดยเฉพาะบิ๊กแอดและครอบครัวและเพื่อนๆต่างมีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยมามากมายนะครับ ผมเองมีประสบการณ์กับบารมีหลวงปู่ทวด ผมเองมีประสบการณ์กับบารมีหลวงปู่ทวดเรียกว่าสุดๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ สามสิบ ครั้ง สามสิบ เรื่องได้นะครับมาก นะครับ ก็ปลอดภัย นะครับ หลายครั้งเลยผมขับรถมารถเสียบน สะพานสะพานยาว แถวแถวพระรามสองนู่นนะ ครับยกมือไหว้หลวงปู่ทวด นะครับแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีมีคนแวะมาช่วย เออนี่ก็คือปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆนำมาฝาก เยอะเยอะมากต้องยืนยันด้วยประสบการณ์ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลเรียกว่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลวงปู่ทวดทุกรุ่นทุกแบบ เมตตาศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยจริงๆ นะครับโชคดีร่ำรวยสมความปรารถนาตามคำอธิษฐานของท่านอย่างแน่นอนสาธุสาธุ นะครับแน่นอนนะครับบิ๊กแอดทำบ่อยจริงๆนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆครับ ต้อง นำมาฝากทุกท่านอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ นำมาฝากทุกท่านอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับหลวงปู่ทวดแคล้วคลาดจริงๆครับ ข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆเป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดไม่พลาดครับนำมาฝากทุกท่าน นะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับต้องขอมาลาโทษจริงๆไม่มีสคริปต์ครับพูดจากใจออกมา ก็ขออนุญาตในการที่จะ มาเล่าสู่กันฟังใน คลิปต่อๆไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยสมความปรารถนาวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
พุทโธปัตติเตชะมารังพระชังทานังสิทธิทาตมุตตังสิทธิเทโวนะหิอโล สิทธิธรรมะปรตตัง สิทธินาโค